สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะมาดูต้นบอนสีต้นนี้นะคะ ซึ่งมีก้านที่ค่อนข้างยาวเลยค่ะดูนะคะว่านางยาวประมาณไหนนะคะ นี่นะคะ จากใบลงไปนะคะ ค่อนข้างยาวมากเลยนะคะ นี่เห็นไหม เป็นกระถางประมาณสี่นิ้วนะคะ ดูนะคะลำอ่าดูก้านของนางนะคะ ยาวมากนะคะ จนแบบว่านางจะล้มแล้วนะสาเหตุที่นางเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่านางนะคะ ยุบตัวลงไปแล้วก็เราลืมนะคะ แล้วก็นำนางไปไว้ใต้ชั้นวางต้นไม้นะคะเพื่อนจนนางแบบว่าไม่ค่อยได้แสงไม่ค่อยได้แดดนะคะ คือวางในที่มืดนะคะ ทุกคนมืดแบบไหนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะ คือใต้แบบว่าชั้นวางบอนสีของเราอีกทีนะคะนู่นอยู่ข้างในนู่นเลยนะคะ นู่นแบบว่าไม่ต้องเจอแสงไม่ต้องเจอแดดคืออยู่ใต้ไม้เลยนะคะ จนนางนะคะ แตกยอดแทงยอดมาใหม่นะคะ นางก็เลยแบบว่าชะเง้อหาแดดนะคะ ก้านนางก็เลยสูงขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะนี่เห็นไหม แบบว่ากล้องจับไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นกระถางสี่นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนกระถางให้นางใหม่นะคะ แล้วก็เสริมดินให้นางใหม่นะคะ เพราะว่าตอนนี้นางแบบว่า ยาวมากนะคะ หัวก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ รากเดินดีนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกระถางห้านิ้วนะคะ ให้ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพอนางเริ่มแตกอ่าหน่อแตกใบค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้นางอีกทีนะคะ ดูนะคะ รากก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ คือนางพยายามมากเลยนะคะ ที่จะให้ตัวเองนะคะ ได้รับแสงนะคะ นางก็เลยมีก้านที่ค่อนข้างยาวมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็เสริมดินไปปกติ ดินปกติที่เราเคยใช้ป ปลูกกับบอนสีได้เลยนะคะ ก็ปุ๋ยเราก็จะยังไม่ใส่นะคะ ทุกคน เราจะให้นางแบบว่าให้รากนางเดินได้ดีก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ ต้นนี้นะคะกำลังจะแทง หลอดใหม่มานะคะ ทุกคน แล้วก็ก้านค่อนข้างยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะหา ไม้ค้ำให้นางนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาไว้อย่างนี้นะคะล้มแน่นอนเลยค่ะทุกคน ยาวมากๆนะคะ แค่ปล่อยนางก็จะล้มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราหาไม้ค้ำเอาไว้ ประคองนางเอาไว้นะคะ และนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่เห็นไหมคะว่านางก้านยาวมากๆเลยนะคะ ใบก็กำลังเริ่มกัดแล้วนะคะ ถ้านางไม่โผล่พ้นขึ้นมาจากไม้นะคะ ก็จะไม่เห็นเลยนะคะ นางไปอยู่ใต้ไม้แสงไม่ได้ค่อยได้รับนะคะ เราก็ได้ทำการใช้ไม้ประคองกิ่งก้านให้นางแล้วนะคะ นี่โอเคสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีบอนสีที่ยุบลงหัวไปนะคะ ก็นำมาตั้งให้ได้แสงแดดแบบนี้นะคะเพื่อนนางจะได้ไม่คอยืดคอยาวแบบนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็พาเพื่อนมาดูบอนสีก้านยาวกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ